สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ผมจะมีอะไรให้ดูนะ ไอคลิปนี้ผมมีอะไรให้ดู คือไอ้เจ้าเกมมันอัปเดตใหม่ครับทุกคน มันอัปเดตใหม่ใช่ปะแล้วทีนี้มันจะมีฉากใหม่ ฉากไอไอฉากตอน พี วี พี อ่ะ คือไอเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะ คือไอตัวเนี้ยโกงมาก ตอนนี้มันใช้แมลงอะครับทุกคน มันมองไม่เห็นแมลง มันบั๊กหรือเปล่าก็ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นตัวโกงนะ ผมว่าชอบเล่นนะครับ ใช้กับไม้ปัก ไอตัวชิโนะระดับ C นะ เดี๋ยวผมจะเอาไปดันยศให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า อ่าทุกคนดูแล้ว นี่นี่ทุกคนดูดูดูนี่ไง เห็นปะเออ มองไม่เห็นแมลง ดูดิ ดู ดูมันมองไม่เห็นแมลงเลย โกงหรือเปล่าเนี่ย ผมก็เกลียดมากเลยฉาก พี วี พี ตัวเนี้ย มันทำให้โทรศัพท์กระตุกมากเลย เนี่ยดูนะทุกคนดูนะดูนะ คือผมเอาไปเล่นมาแล้วก็บันทึกมาให้ดูครับ นั่นไง <laughs> เห็นแมลงปะเออแหละ เรียบร้อยครับ <laughs> เกรียนมากเลยตัวเนี้ยนินจาระดับ C เป็นตัวที่เกรียนมากเลยตัวเนี้ย จับตัวยากนะ ดูนี่ดูนี่ นี่นะ ผมจะใช้แมลงนะเห็นปะนั่นไงศัตรูมองไม่เห็น โดนนะ ดูนะ มันจะเดินเข้ามา เรียบร้อยนั่นไง สตันไป โดนแมลงกิน เรียบร้อยป้าเด็กโดนแมลงกิน มันเอาเลือดลงไวมากทุกคนเห็นปะมองแมลงมองแมลงไม่เห็นเลยนะ หาแมลงไม่เจอเลย คือมันบั๊กหรือเปล่าประมาณนี้น่าจะบั๊กกันแหละ ดูเรียบร้อยป้าเด็ก <laughs> ดูดูดูแมลง มันมอง นั่นไง <laughs> มองไม่เห็นแมลง เรียบร้อยครับ โอ้โห ดูดิเนี่ย อีกจาระดับ C อะเนี่ย <coughs> ผมบันทึกมาให้ดู ดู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  skill นี้ ดูทุกคนดู นี่ศัตรูมองไม่เห็น นั่นไง โดน เอาไปลองฝึกดูนะครับทุกคน เอาไปใช้กับไม้ปักดู ดูดูดู มันมอง มันหาแมลงไม่เจอ นั่นไง นี่ไง ตรงนี้ที่ผมวางแมลงไว้นะดูนะ ดูนะ สตัน เรียบร้อย แมลงกิน มานาผมหมดแล้ว ดูนี่ ดูแมลง มันกินแรงมากเลยอะตัวเนี้ย โกงนะครับทุกคน ไปลองเล่นดูนะ <laughs> เรียบร้อย แมลงกิน โอเคครับ อ่ะก็หน้ากากสามดาวแล้ว เดี๋ยวก็ขึ้นโฮคาเงะละ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ เทคนิคดีๆ ผมก็มาสอนเล่นกัน นี่แหละไอตัวชิโนะซีอ่ะไปลองเล่นดูนะ ใช้กับไม้ปักสุดยอด เจ๋ง ไปแล้ว